เราไม่ขยับอ่ะ กลางได้ ขยับนิดนึงซ้ายได้ซ้ายได้ เล่นยากซ้ายได้
บอลอยู่ที่ผอจ๊อบแม่ดีดไปทางซ้ายให้ผอหนุ่มโยกแล้วจะเปิดมาให้ผอเจ๋งลูกนี้ไม่ถึงครับติดทีมยงยุทธการก่อสร้างโตเลี้ยงหลบไปเอาแล้วครับขึ้นมาจังหวะนี้3-1แล้วยิงจบเสา
ยืนซ้ายขวาไป เขาไม่มายืนกลาง ไอ้หนุ่มต้องมายืนกลาง
โอ้ยวันนี้ทีมยงยุทธนี่ถ้ายิงเข้าหมดแซงนำไปแล้วครับ
ก็ออกง่าย
ลูกฟรีคิกจังหวะนี้เปิดมาลูกนี้แหมสกัดออกไปได้ครับ บอลอยู่ที่ทีมยงยุทธครับยิงลูกนี้แม่ ที่โคเหินครับเปิดมาที่ ผู้สุประดิษฐ์ครับไปที่โคเหินอีกครั้งหนึ่ง
ยาวบ้างยาวบ้าง
โอ้กำลังบิวอัพขึ้นมาจากหน้าประตูตัวเองครับแต่ทีมยงยุทธ ศึกษาธิการครับ เปิดยาวมาที่
ถึงทีเดียว
ในที่ผอเจ๋งครับผอเจ๋งตัดได้อยู่ ยังไม่ผ่านยงยุทธครับ
เดินเดิน เดินเดิน
มาแล้วครับหมายเลข6แม่หลอกว่าจะยิงแต่ส่งไปทางขวา โอ้ไม่ได้นะครับศึกษาธิการตามของบอลประคอง
ซ้ายได้ซ้ายได้ซ้ายได้
จังหวะนี้
ซ้ายได้
ผอเจ๋งส่งไปทางซ้าย ให้ผู้สุประดิษฐ์ ผู้ป๊อกอยู่ทางซ้ายครับผู้ป๊อกมองแล้วจังหวะนี้ก็หยอดไหมไม่หยอดครับมาที่
ขวาขวาพี่ดิดขวา
ข้างในที่ สุประดิษฐ์
ไปก่อน พี่เดช
ส่งมาผอเจ๋งงัดมาที่จริงให้เล่นๆก็ได้นะครับแต่แกชอบโชว์เหนือครับ
โอ้ยยาก เนี่ยยาก
<laughs> ผอเจ๋งบอกเล่นยากพี่ลูกนี้ <laughs> เอาละครับเปิดยาวไหมวันนี้
ทีเดียวทีเดียว
ภูวิวัฒน์นี่ครับประกันหลังของทีมศึกษาธิการครับภูวิวัฒน์ภูสุประดิษฐ์นี่ตัวหลักเลยนะครับ
หลังเข้า
ก็มาอีกครั้งหนึ่งครับผอเจ๋งวันนี้ผอเจ๋งทำหน้าที่ควบคุมแดนกลางนะครับ